สวัสดีค่ะ พบกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้อิงจะมาพูดถึงเรื่องมาตรการของร้านเรานะคะ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะอิงจะมาพูดว่าเอ๊ะลูกค้าเนี่ย inbox เข้ามาถามอิงกันมากเลยว่าร้านเรามีสาขาไหนเปิดให้บริการบ้างคะหรือว่าร้านเราเนี่ยมีการทำความสะอาดร้านยังไงบ้าง วันนี้นะคะอิงจะมาไขข้อสงสัยให้คุณลูกค้านะคะว่าร้านเราเนี่ยมีมาตรการอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะร้านเรานะคะมีการให้พนักงานทุกคนนะคะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในร้านเลยนะคะแล้วก็อย่างที่สองให้พนักงานทุกคนเนี่ยล้างมือก่อนสัมผัสสินค้าทุกครั้งนะคะอย่างที่สามก็คือมีการเว้นระยะห่างในการชำระสินค้าอย่างน้อยหนึ่งเมตรและอย่างที่สี่มีการทำความสะอาดตะกร้าทำความสะอาดรถเข็นและเช็ดกล่องกับปุ่มกดประเมินความพึงพอใจทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะอย่างที่ห้านะคะมีการทำความสะอาดพื้นวันละสามครั้งแล้วก็อย่างที่หกมีการทำความสะอาดราวจับประตูและแคชเชียร์วันละห้าครั้งค่ะ ส่วนสาขาที่ตอนนี้เราเปิดให้บริการมีทั้งหมดแปดสาขานะคะได้แก่สาขาทองหล่อสาขาพาราไดซ์พาร์คสาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะสาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์สาขาเซ็นทรัลพระรามสามสาขาเดอะมอลล์บางแคสาขาโรบินสันลาดกระบังและสาขาเซ็นทรัลมหาชัยแต่ถ้าลูกค้านะคะไม่สะดวกมาใช้บริการทางร้านเราร้านเราก็มีบริการออนไลน์เพียงคุณลูกค้าซื้อสินค้าครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จัดส่งฟรีถึงบ้านไปเลยนะคะแค่นี้คุณลูกค้าก็ช็อปเพลินได้อย่างสบายใจแล้วแล้ววันนี้อิงขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ